เดี๋ยวหม้อใส่น้ำ ลุงชัย หม้อใส่น้ำกำ เอาหม้อใส่น้ำกำ เดี๋ยวผมจะอัน
ที่นี่มันถึงนักแก
ผมจะดังไฟ ผมจะดังไฟ เดี๋ยวผมบ่อยากหื้อลุงชัยดำอะ บ่อยากหื้อลุงชัยเป๋นหมิ่นอะ โอเคครับผม เดี๋ยวเฮามาเตรียมเครื่องยำ หรือว่าเครื่องซ่า มา ใส่หอมเตียมนะครับ ใส่ เอาหื้อมันมอกเหลืองนะครับเน่อ อันนี้จะเป๋นน้ำซ่าเน่อ ครับ มอกขลุกขลิกขลุกขลิกนะครับ มอกขลุกขลิกขลุกขลิก ใจเย็นๆ ครับผม คนไป มา คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเฮาก็จะทำ เอาพริกลงนะครับเน่อ พริกตี้เฮาต๋ำเครื่องมันนะครับ ใส่ลงไปเลย เสียดายมัน ผัดนะครับ ผัดหื้อมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วเฮาก็จะใส่น้ำ เหยาะน้ำลงไปนะครับ หรือว่าจะเป๋นใจ๊เป๋นน้ำล้างครกก็ได้เน่อ น้ำล้างครกก็ได้ เหยาะเลยครับ ครับ นะครับ เดี๋ยวรอนะครับ ใส่น้ำเหยาะหม้อขลุกขลิกนะครับเน่อ แล้วเฮาก็จะปรุงรสเลยนะครับ หรือว่าท่านจะปรุงต่างหากก็ได้เน่อ แต่สำหรับผมปรุงรสเลยครับ ชูรสครับ ครับ มันจะเข้ากั๋นดีฮะ ถ้าเฮาไปปรุงนะครับ มันจะบ่เข้ากั๋น รสดีหมด น้ำป๋าก็ได้ มา รสดี ครับผม ต่อด้วยน้ำป๋าเลย ใส่นิดหน่อยนะครับ เพราะว่ากะปิก็ค่อนข้างจะมีรสชาติตี้เค็มแล้วนะครับ ครับ หลังจากนี้เฮาก็จะปลดวางไว้นะครับ รอมันเย็นสักกำ พอมันเย็นปุ๊บเนี่ย เฮาก็จะเอาไปยำเลยนะครับ ช่วงนี้ตอนรอมันเย็นนี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อผักชี ต้นหอม และข้าวนึ่งก่อนเนาะ ครับผม ใส่เลยเหรอ เอาเลย ยำเลยนะ
เออ เอาเลย
มันบ่ใจ้ ถ้าใส่นักกูจะกิ๋นบ่ได้ ยำเบาๆ ไปก่อน เอาไปอิงปอละ นี่ขว้างเลย
ไปขว้างมันนี่หยังไอ้เสมเอ้ย หาปวดหัวคิงอะ
มันจะเผ็ดไงอะ
เออ คิงมันมักเผ็ดอยู่แล้ว
อ๋อ ปอ นี่ไปขว้าง
ไปขว้างหยัง
ยำหมดเลยอะ ใส่หมดเลยอะ
เออ
ใส่หมด ราดลงไปเนอะ ต่อไปเป๋นรายก๋านโกน อันนี้เป๋นน้ำยำ น้ำซ่าเนอะ เอาไว้ ไว้ มา โอเค โกน
โกนเลย
แคบหมูใส่ไม่ได้ แคบหมูใส่พูกบ่
ใส่พูกห้าอย่าง เปิ้นกิ๋นกั๋นวันนี้ มาใส่วันพูก
โอ้โห พอแล้ว ปี้น้องเอ๋ย บ่าเดี่ยวนี้นะ มาผ่อก่อน ปี้น้องเอ๋ย มาบุญปั๋นมาผ่อนะ ไปย้ายพ่อง บุญปั๋นมาผ่อ ผ่อหน้าต๋า ผ่อหน้าต๋า ก๋านโกนนะ ซ้าย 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 แล้วก็มาขวาเน่อ มาอีก ก๋านโกนนะ ลุงชัยมาผ่อ ก๋านโกนนี่จะบอกหื้อ เคล็ดลับจะลำบ่ลำนะ มาขวา มันมีวิธี โกนไป ซ้าย ซ้าย ขวา แล้วก็มาเข้าตรงก๋าง ก๋านโกนมันจะมีอย่างนึ่ง บอกไว้ จ๋ำสูตรไว้เน่อ ก๋านโกนนะ ยกนิ้ว นิ้วก้อยนี่ต้องเดเลย แล้วก็โกน
มาลีลานักไอ้เสม
มันจะลำ
เออ
นิ้วก้อยต้องยกตลอด นิ้วก้อยอะ
อยู่ตี้นิ้วก้อย
อยู่ตี้นิ้วก้อย ลำแน่นอน งานนี้นะ ต่อไป เอาแคบหมูมาใส่ จิมก่อน จิมผ่อก่อนบ่
จิมก่อน มันจางอะหยัง
ผ่อ จิมมา จิมได้ เป๋นไงพ่อง รสชาติเป๋นไง
ผมไม่ได้กิ๋นครับ
เอาอย่าง เออ
มันถ้าใส่อย่างเพิ่มนะครับเนี่ย
มันต้องใส่
ใส่แคบหมู
เอาแคบหมูขว้างเลย มันว่าบ่ต้องใส่อย่างแล้ว บ่ต้องใส่อย่างเพิ่ม เอาแคบหมูขว้าง
ถ้าหาใส่กิ๋นกิ๋นเลยไอ้ปั๋น
ว่าจะกิ๋นก็บะเขือนะกะ
ไอ้กิ๋นห้าเกลือก็มะเขือ ให้กิ๋นแคบหมู
ได้ เอา มา ไปมา
อันนี้ใส่ ต่อไปเป๋นแคบหมูเน่อ แคบหมูปาด โอ้ ผ่อก่อน ผ่อหน้าต๋า ผ่อหน้าต๋า ต่อโกน เน่อ แคบหมูนี่นะครับ เฮาต๋ำบ่ต้องไปเหลือกนักเหลือกหนาเน่อ มอกมาควาบเคบ ควาบเคบก็เอาละ เอา ต่อไปรายก๋านสุดท้ายเน่อ รายก๋านสุดท้าย เอามา ผักมาเลย ผักมาเลย กระจายเวยๆ ไปลีลา กระจาย มือ
ฮะ ก่ำลังเอามาหื้อเนี่ย
โอเค ผัก อันนี้เป๋นผักเน่อ ใส่ผักคลุกเคล้า คลุกแล้ว หลังจากเฮาโกน เฮาคลุกแล้ว ไปยื้อผ่อน้ำเหมืองหื้อกำ น้ำเหมืองมาก็หาขอไปลอยกำ หื้อไปกิ๋นลาบ เอาไปลอยน้ำเหมือง
ไอ้เสมไปไก๋ๆ นี่มันลอยน้ำเหมืองห่าอะหยัง
ไปอยากกิ๋นลาบ
อยากกิ๋นลาบ ทิ้งไปกิ๋นลาบเลย อันนี้หื้อกิ๋น
เออ เอาถ้วยมา ถ้วยมา ตักเลย มา โชว์ข่าวเนาะ ตักเลยเนาะ
ตักเลย กิ๋นเลย น่ากิ๋นครับ
มาเวยๆ มาเวยๆ อย่าไป เครื่องก่ำลังฮ้อน เวยๆ เครื่องมา ถ้วยมา อ๋อ นี่ใส่ตู้เย็นไว้ ไปกิ๋นพูก เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย
ตักแหละ ตักแหละ เอา โอ้ น่ากิ๋นขนาดครับ เอาปอ ปอละ ตักถ้วยเดียวก็ปอบ่
ครับ พอแล้วครับ
อ๋อ มา
ลูกมันกิ๋นนะครับ
เอาลูกมากิ๋นลำ มา โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่ารสชาติจะเป๋นอย่างไร ไป ไปกิ๋นพร้อมๆ กั๋นเลยครับ เอฟซี ครับผม
ครับ ได้แล้ว เสร็จพิธีนะครับ
มา โอเค เฮามากิ๋นด้วยกั๋น เจิญจวนเอฟซีทุกท่านนะครับ มากิ๋นด้วยกั๋นครับ มา เอา ยอก กิ๋นแล ลุงชัย กิ๋นแล
เอาเลยลุงชัย เอาเลย
กิ๋นแล กิ๋นเลย เดี๋ยวผมจะมาดู
ก็คิงเอาข้าวไปหมดให้ยายกิ๋น ฮะ
อะหยังไอ้หมอ
คิงเอาข้าวไปหมดเนี่ย แล้วให้ยายกิ๋น
ก็ เออ มันมีละ
เป๋นมีแห่ คิงกำไปปิดปั้นไปเละไปเล่น
แบ่งให้หน่อย
มึงแย่เนาะ ฮักฮาขนาดอะ
อ่ะ มาผ่อ เอฟซีมาดูฮะ กิ๋นแล้วเนอะ กิ๋นแล้วเนอะ ลำอ่ะ ลำอ่ะ
หายังบ่ตันได้กิ๋นเด้อไอ้เสม
เหมาะ เหมาะ
ยอด
ก็ลำแต๊ๆ เลย แคบหมูนี่นะ เราต้องใส่สักปัน
หาอะหยัง
ลำแต๊ ฮ่า ฮ่า ฮ่า
ยอด ลำแต๊ๆ
ลำแต๊ๆ ครับ กิ๋นนักๆ ลุงชัย กิ๋นกั๋นนักๆ